สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพทุกท่านครับ ก็มาพบกัน กับ ช่อง Sak banrai อีกครั้งครับ มาดูครับ ครั้งนี้หนักกว่าทุกๆครั้ง ในรอบ5 ปีที่ผ่านมาตรงนี้ครับ วันนี้ครับหนักที่สุด น้ำไหลผ่าน หน้าบ้าน บ่อปลาก็จะมิดแล้ว กำแพงเหลืออีกประมาณครับ5 เซน10 เซนได้ไหมครับ ทุเรียนตายไปหนึ่งต้นละ จากน้ำท่วมครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วไม่มาถึงนี่ เที่ยวนี้มา ฝนตกในปริมาณ ตั้งแต่เมื่อ2 วันเลยครับ2 วันเมื่อคืนคืนหนึ่งแล้ววันนี้อีกวันหนึ่ง ก็ประมาณที่ 20.4 มิลลิเมตรนะ คือปริมาณน้ำฝนไม่ใช่น้ำอะไร เตียงลงเตียงนอนเปียกหมด ไก่ก็ไม่มีที่อยู่ ต้นทุเรียนปลูกไป4-5 ต้นก็ท่วมหมด ต้นจำปาดะล้มไปต้นหนึ่ง น่าจะหมดอนาคตไปได้อีกหนึ่งต้น ที่ด้านหลังบ้าน ของปลาก็ตรงกลางหมด มีแต่ทุ่งน้ำแล้วล่ะ เนี่ย น้ำจะไหลผ่านนะ จำปาดาต้นนี้น่าจะ จบอนาคตแล้วครับ เนี่ยทุเรียนสองต้น ตัวนี้ก็เป็นป่ากระท่อมกระท่อมไม่เป็นไร กระท่อมนี่จะ ทนน้ำอยู่ได้ไม่มีปัญหา กล้วยก็น่าจะเรียบร้อย กำลังออกเครืออยู่ต้นหนึ่งแล้วก็กำลังจะแตกปลีมาอีกต้นหนึ่งเรียบร้อยอยู่เที่ยวนี้ ก็ดูว่าจะขังอยู่อีกประมาณเท่าไหร่ น้ำมาจากทางโน้นจะเป็นน้ำฝนมาจากทางโน้นนะ ไหลผ่าเข้ามา ถนนหน้าบ้านก็ท่วม เพราะระดับตรงนี้ กับระดับถนนนะทำให้ห่างถนนเอาไว้ประมาณ60 เซนติเมตรนะ ขนาดปีนี้ ปริมาณฝนนี่เยอะเลย แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดอีกนะครับ ดูน้ำไหล น้ำจะไหลเข้าไป เหนื่อยกับต้นไม้ อุตส่าห์ปลูกเอาไว้แล้วก็มาเจอสภาพแบบนี้ กว่าจะบำรุงรักษามาได้ 2-3 ปี เจอน้ำทีเดียว ปลูกไว้2 ต้นเหลือต้นเดียวต้นนี้ พวกก็ไม่มีที่อยู่ กองตรงนี้แล้ว หน้าบ้านดูหมาลองอะไรนะ ไม่เห็นนะหน้าบ้าน ออกไป แล้วตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ น่าเบื่อหน่าย สภาพ สำหรับ ใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับ ถือว่า <laughs> ช่วยเหลือช่องน้อยๆช่องนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้ออกอากาศมานานแล้ว มัวทำแต่สวนอยู่ สุดท้ายก็ ที่ลงแรงไป 2-3 ปีก็น่าจบอีกแล้วปีนี้ เนี่ยบ่อปลาเป็นห่วงบ่อปลาอยู่นะ จมหมดแล้ว ดูน้ำเชี่ยว น้ำไหลหน้าบ้าน โอเค น้ำจะไหล จากซ้ายไปขวา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะฝนหยุดจะ ไป เดินถ่ายข้างนอกก็ดู ฝั่งถนนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาดูแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ